สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Brawl Stars แล้วโอ้โหลืมชื่อได้ไงเนี่ย สำหรับวันนี้เราก็จะมาจัด tier list tank ไม่ใช่แฟงอีกแฟงอีกแล้ว โดยก็จะเป็น tier list tank เพราะเนื่องจากมัน เยอะเยอะลองเป็นอันดับ3อะนะ หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ไปดูกันก่อนเลยแล้วกัน สำหรับตัวแรกก็จะเป็น บูนั่นเองบูมันตัวละครที่ มีความถึกอยู่ระดับกลาง แล้วก็ damage เนี่ยก็ออกไปทางหนัก ข้อเสียเดียวของบูก็คือตัวมันตีสั้น คือมันตีใกล้นั่นเองนะ คือเป็นตัวที่ตีใกล้ แล้วก็ซูเปอร์ก็ขัดได้ คือมันตัวที่รองรับ damage ระดับหนึ่งเลย ก็เลยให้ประมาณกลางอ่ะ ก็เอาไปเลย tier B ก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะตอน กลางคืนนะ
El Primo!
สำหรับตัวต่อมาคือแอปปริโมนั่นเอง โดยแอปปริโมเนี่ยเป็นตัวละครที่ อึดกว่าบูนะแต่ damage เบากว่าคือ มันเป็นตัวที่ โดยรวมมันก็อาจจะดีกว่าโบตรงหนึ่ง speed มันมี2 skill เอาตัวรอดมี3คือ สร้างจังหวะให้เพื่อนได้ก็ดีกว่านิดนึง ใครคิดว่ามันดีกว่าก็ ไอ้นี่แล้วกันนะ สำหรับ แอปริโมก็ให้ประมาณ tier A ไปแล้วกัน ง่ายๆอย่างนี้แหละ ก็มาจับตัวสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายของคลิปนะเป็นตัวสุดท้ายของระดับ
Take care of the weeds.
rare แล้วนั่นคือโรซ่าตัวที่ติด top tier S ของสายนี้บอกแล้ว S เนื่องจากข้อดีของโรซ่าคือเป็นตัวที่อึดที่สุดในเกม เนื่องจากมาจากซูเปอร์ของเธอพลัง เหนียว พลังยึดเหนี่ยว ที่ลดความเสียหายถึง 70% เป็นเวลา 3 วิ เป็นระยะเวลา 3 วินาที แล้วยังมีซูเปอร์อันใหม่ที่เพิ่ม ลดความเสียหายถึง 25% มันใช้ไปช้าแหละแล้วก็เพิ่ม เร็วด้วยแถมตอนกดใช้ยัง slow ต่างหากก็เลยโกงมากๆเลยอยู่ tier S ของสาย แทงนั่นเองไปดูตัวต่อไป
Bottle of barnacles.
สำหรับตัวต่อมาคือ Daryl Daryl เป็นตัวละครที่เป็นแท้งสาย Mobility เพราะว่าซูเปอร์เขาสามารถเคลื่อนที่ได้ได้ไกลด้วยนะ damage ของ Daryl นั้นเรียกว่าแรง คือออกไปทางแรงเลยแหละ คือมันแรงอยู่นะแต่ข้อเสียเดียวคือ เขาตีช้าคือมันต้องตี2โป้งนั่นเอง อาจจะบางครั้งมันจะตีไม่เต็มได้นะ ก็ เป็นตัวที่พิ้วอึดนิดหน่อยตอนกลิ้งลดความเสียหาย 10% อยู่ประมาณแค่ S ไม่ประมาณอยู่ที่ S เลยเพราะตัวมันเก่งนะคือเก่งมากถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นช่ำอ่ะ คือเป็นตัวที่ เก่งแต่ก็ยังแพ้ชาลีอยู่ดีอ่ะมันโกง
My way, jabroni!
ตัวต่อมาแจ็คกี้ตัวเกินกันนั้นมี hypercharge นะแต่ไม่มีเลเวลไม่พอ โดยแจ็คกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่ามีข้อเสียเดียวของเขาเลยก็คือมันตีใกล้ ตีแค่3บล็อกอาจจะรอบตัวแล้วก็แจ็คกี้เนี่ย ข้อเสียเดียวของเขาคือมันต้องเป็นตัวที่ไถ damage อยู่ เดี๋ยวก็มันเป็นตัวแท้เนาะ คือเป็นตัวที่ดีแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าแพ้ slow แท้งทุกตัวจะแพ้พวกสถานะ slow มากๆนะ ก็เอาไปเลย tier D tier 4 tier 4ไม่ใช่ tier D tier D นั้นมันต่ำกว่า tier 4เออใช่นะ tier 4ตัวต่อมาแฟรงค์ตัวที่คนบอกว่าอยู่ tier F มากที่สุด ซึ่งทางช่องเราจะลดเหลือ tier เป็น tier D ใช่ เป็น tier D เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยก็ไม่ได้อ่อนอะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับบัสนะ ซึ่งความอึดของมันเนี่ยมันก็ยังพอมีประโยชน์ในด้านการรับ damage อยู่บ้าง คือในตาที่แบบเอาไปแบบยื้อ fight หรืออะไรเนี่ยแฟรงก์ก็เป็นได้ที่รับคำ damage ไว้เผื่อแบบเป็นตัวที่ตีหมู่แบบ เอ็มหรือตัวอะไรตีไกลๆตีเป็นหมู่อะไรเงี้ย ก็พอ ช่วยได้นะ มันต้องเรียกว่าตีไกลแล้วมันจะตีแบบเป้าหมายเดียวแบบ poke แรงที่ไม่ใช่ไบเปอร์อะไบเปอร์2นัดแตก3นัดเลย ก็เป็นตัวที่มี stun ในตัวนะ แต่ว่าข้อเสียเดียวคือ มันตีช้าทุกคนรู้ โลกรู้มันตีช้ามาก ใช่แค่นั้นแหละ เราอยู่ tier D ไปแล้วกันนะ
Bat wants to play.
ตัวต่อมา BB ก็ BB เป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นแท้งที่มี knockback นั่นเองหรือว่าผลักกระเด็นสำหรับ BB เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถ knock up ศัตรูได้ข้อเสียของ BB ตัวเดียวคือเป็นตัวละครที่เลือดน้อยที่สุดของสายแท้งแล้ว หรือเปล่านะแต่ข้อดีของ BB คือเป็นตัวที่เดินเร็ว เดินได้เร็วเพราะความเร็วสูงสุดของเธอเนี่ยมันมากกว่าเร็วมากอีกนะ แล้วก็ ความสามารถที่สามารถใช้ไอ้ลูกบอลเนี่ยพอผมเทคนิคขั้นสูงก็ดี ก็เอาไปเลย tier B เพราะเธอก็กลางๆนะไม่ได้เก่งเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไป ในบางกรณี และมาตัวต่อมาคือแฮงค์แฮงค์เป็นหนึ่งในตัวละครที่ จะพูดยังไงดีเป็นตัวที่มี ข้อเสียซะส่วนใหญ่แล้วกัน ข้อเสียข้อแรกคือแฮงค์ตอนกด E เนี่ยมันซ่อนพุ่มไม่ได้ สองคือไอ้ซุปเปอร์เนี่ยมันใช้ค่อนข้างยาก คือถ้าไม่เจอตัวตีไกลก็แทบทำอะไรตีไกลแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยซุปเปอร์เนี่ย แต่มันชนะบัสนะ Damage โดยรวมแรงอยู่นะ แต่ว่าข้อเสียเดียวของเขา อย่างที่บอกไป มันไม่ได้ดีแล้วก็แพ้ตัวทำระยะนะก็เอาไปเลย tier C ไม่ใช่ tier D นะ tier C สำหรับตัวต่อมาคือเมกเป็นตัวละครที่สามารถตีได้จากระยะไกล เป็นแทงที่ตีไกลที่สุดแล้วล่ะ โดยเป็นแทงที่มีความสามารถในการต่อข้อเสียของเมกก็คือ ร่างหุ่นหรือของ โดยร่างหุ่นจะใช้ HP น้อยที่สุดในเกมแล้ว แต่ข้อดีของเมกคือมันไม่ตายทันที ก็จะสามารถเสกหุ่นแล้วก็ใช้งานได้เรื่อยๆ เสกหุ่นเมกาใช้ได้เรื่อยๆเลยตราบใดที่ เมกร่างจริงยังไม่แตกนะ แต่ตอนเมกตกหุ่นข้อเสียเดียวของเมกก็คือถ้าเมกตกหุ่นแล้วเมกจะไร้ประโยชน์มากเพราะ damage ของพี่แกจะเบาแบบเบาเบา เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เอ๊ะ แต่ร่างหุ่น damage มันเบากว่าในโดยนัดต่อนัดนี่แหละ แต่ช่างมันเถอะมันก็อยู่ประมาณ tier B นะทุกคน เพราะว่าตัวมันเนี่ย ก็ใช้โซนได้เป็นตัวที่อึด อยู่พอสมควร จริงนะ มันอึดอยู่พอสมควร เพราะมันรีเลือดได้ ก็รักษา space ได้ไม่ต้องเข้าแบบไประยะใกล้เนาะแถมถ้าเข้าระยะใกล้ก็มีซุปเปอร์ในการปะตายในช็อตเดียวเพราะ damage ถึง3,000 กว่าเลยนะ แล้วก็มากับแท้งตัวสุดท้าย หรือเปล่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยถ้ามันไม่ใช่แท้งสุดท้ายแอชตัวที่เรียกว่าอ่อนมากๆนี้ เพราะเราไม่ได้มาแล้วเล่นยากมาก ข้อเสียของแอชคือตีช้าระยะก็สั้นด้วย แล้วก็แอชเป็นตัวที่ต้องรับ damage อยู่ตลอดเวลา ใช่คือต้องตีแต่ต้องรับ damage ตลอดเวลา เพราะไม่งั้น skill ติดตัวพี่แกจะลดไปเรื่อยๆนะ แล้วทำให้ damage ค่อนข้างเบา แอช damage มันจะแรงก็ต่อเมื่อมันได้ตีนะ แค่นั้นเองข้อเสียของแอชคือแพ้ตัวธรรมดา แล้วก็แพ้ slow ด้วยคือแพ้ slow แบบหนักมาก เพราะว่าแอชเป็นตัวที่ถ้าถูก slow เมื่อไหร่เนี่ยเดินแทบไม่ออกนะ แล้วเป็นตัวที่ถ้าเดินไม่ออกเนี่ยเล่นให้เพื่อนไม่ได้เพราะระยะมันสั้น ข้อดีเดียวคือได้ก็ไปได้แล้วแหละ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกแอช ใน patch นี้ก็ไปเลยดู tier C โอเค มีความผิดพลาดมันคือบัสเตอร์ที่เป็นตัวระดับสุดท้ายของตัวแท้งตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย โดยบัสเตอร์เนี่ยไม่ต้องสืบนะอยู่ tier S เหมือนเดิมมาแหละ เพราะบัสเตอร์ก็มีทั้งกันสถานะกัน stun slow นี่ตันตันโลสะดูดของ แล้วเป็นหนึ่งในตัวที่สามารถแก้ทางทาร่าตัว SS ของช่องเราซึ่งมีอยู่ตัวเดียวในเกมนะปัจจุบันนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันมันอยู่ tier มากกว่าตัวอื่นได้ไง แต่โดยรวมบัสเตอร์ก็เหมาะกับอยู่การที่ S เพราะ damage แรงขนาดยังอัพไม่ตันนะเนี่ยบัสเตอร์ ถ้าบัสเตอร์ตันไม่รู้ว่า damage เขาจะแรงแค่ไหน แล้วแก นี่มัน ช่างมันเถอะ โดยตัวของบัสเตอร์เนี่ยก็อยู่ที่ S ไปเลย ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้และนี่ก็คือคลิป รองสุดท้ายของ tier list แล้ว เย้จะได้ทำคลิปนี้ต่อแล้ว ถ้าทำนี้เสร็จก็อย่างที่บอกไปก็จะทำ คลิปตัวของตัวแก้ทาง ชนะทางแพ้ทางของตัว meta หรือตัว S S ที่เราใช้ไปหรือว่าตัวอะไรก็ตามที่คนขอมาก็ได้นะ ถ้าใครก็ขอมาได้นะ อยากรู้ว่าตัวไหนแก้ง่ายหรือว่าแบบมีทริคในการแก้คืนแบบตัวแบบในโหมดอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องที่ ผู้ติดตามเพิ่มช้ามากเลยอะ แล้วก็คนดูคลิปไม่ดูคลิปมินิเวิลด์เลยอะดูคลิปมินิเวิลด์หน่อยนะทุกคน สำหรับนี้ก็ bye แล้วคุยกันใหม่ในคลิป tier list คลิปสุดท้าย เย่